นี่ตอนนี้บรรยากาศดีมาก โดนัลด์ดักโดนัลด์ดัก
จำชื่อไม่ได้ต้องบอกว่าวินนี่เดอะพู
ต้นตำรับ Orange Chicken ของ Panda Express อร่อยมาก
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Citadel Outlet นะคะที่ LA อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็น Outlet ที่ใกล้ LA มากที่สุด แต่อาจจะ
Good morning ค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้านี้ก็ขอหาอะไรทานกินตอนเช้าแบบเบาๆก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวกิฟจะพาไปเที่ยวที่ Hollywood Sign กันนะคะ คือเราจะไปถ่ายป้ายใหญ่ๆเนาะที่แบบเขียนว่า Hollywood ตรงนั้นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ขาวๆตรงนั้นนะคะ เนี่ยแหละมันเป็นแลนด์มาร์คที่ใครมา LA จะต้องมาถ่ายกับป้ายนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วป้าย Hollywood Sign เนี่ยมันสามารถถ่ายได้จากหลายมุมมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่มุมที่กิฟจะไปนะคะ มันเป็นมุมที่สวยที่สุดค่ะ นั่นก็คือ Lake Hollywood Park ค่ะ เปิดใน Google Map ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ขับตามมาเลยค่ะ ผ่านบ้านคนขึ้นเขานิดหน่อย เราก็จะถึง Lake Hollywood Park ตรงนี้แล้วค่ะ เราก็สามารถจอดที่ข้างทางแบบนี้ได้เลยนะ
ถึงแล้วนะคะ Hollywood Sign ตรงนี้เขาเรียกว่า Lake Hollywood Park ก็จะมีที่จอด เนี่ยให้จอดริมถนนอย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือกิฟมาตอนเช้า ก็เลยจะมีที่จอดว่างเยอะมาก ถ้าแบบตอนช่วงเย็นเขาบอกว่าที่จอดอ่ะจะค่อนข้างแน่นเนาะ นี่บรรยากาศก็จะอย่างนี้ คนเขาก็จะพาน้องหมามาเดินเล่น คือบรรยากาศดีมาก ชิลมาก นี่ตอนนี้บรรยากาศดีมาก กี่องศานะวันเนี้ย 12 น่าจะ 12
พอดีกิฟมาตอนช่วงเช้าเนาะ ถ้าใครจะมากิฟแนะนำว่าให้มาตอนช่วงเย็นดีกว่านะคะ แสงจะสวยกว่านี้ค่ะ ช่วงที่กิฟถ่ายรูปก็แบบอาจจะแสงเข้าหน้ามากไปหน่อยอะไรเงี้ย มืดๆหน่อยเนาะ ก็ไว้มาลองดูกันค่ะ ต่อไปเราไปกันที่ Hollywood Walk of Fame ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะใน LA เนี่ยแทบจะไม่มีที่จอดรถฟรีอยู่แล้วค่ะ คือเราจะต้องจอดรถกับตู้หยอดเหรียญตรงนี้นะคะ คือเรารูดบัตรไปเลยค่ะ แล้วก็จอดริมถนนแบบนี้ หรือบางที่ก็จะมีเป็นเหมือนแบบที่จอดรถของเขาโดยเฉพาะนะ ก็เสียตังค์แบบชั่วโมงละ10 ดอลลาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปค่ะ จอดรถเสร็จแล้วเราก็เดินไปหาดาวของเหล่าดาราต่างๆดีกว่าค่ะ ที่อยู่บนพื้นเนาะ ก็ไปหาเหล่าดาราที่เราชื่นชอบกันเลยว่าเราอยากถ่ายรูปกับดาราคนไหน
โดนัลด์ดักโดนัลด์ดัก
วินนี่เดอะพู
นี่ไง
ดิสนีย์แลนด์
ต่อไปค่ะเราจะไปที่ Chinese Theater นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นรอยเท้ารอยมือพร้อมกับลายเซ็นของดาราชื่อดังนะคะ ประทับอยู่บนพื้นค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเราในวันนี้คือเราจะไปตามล่าหารูปที่ตอนเด็กๆเราเคยถ่ายเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะที่นี้นะคะ เพื่อถ่ายรูปเทียบกับตอนเด็กๆเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะ แต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้เข้านะ ก็เลยอดถ่ายเลยจ้า ต่อไปเราก็ไปช้อปปิ้งกันนะคะที่ Citadel Outlet ค่ะ ที่เนี่ยก็มีหลากหลายแบรนด์มากเลยนะคะ นี่ก็เป็น map ของที่นี่เนาะว่าแบบมีแบรนด์อะไรบ้าง แต่ตอนนี้กิฟหิวมากๆเลยค่ะ ขอมาฝากท้องกับร้าน chain ชื่อดังนะคะ Panda Express ค่ะ เขาบอกว่าอร่อยตัวเนี่ย Orange Chicken น่ะ ไหนจะขอลองชิมซิว่าอร่อยกันแค่ไหนเชียว
นะคะ Panda Express ที่เขาว่าจะต้องกินเนาะ อันนี้กิฟสั่งเป็นแบบ a bowl a bowl จะได้เป็นแบบ1 main เนาะ แล้วก็1 side
หนึ่ง entry หนึ่ง
1 entree 1 side ส่วนนี้ก็จะเป็น a dish ใช่ปะ
เป็น plate
a plate a plate ก็จะเป็น1 side แล้วก็ two เอ้ย 1 main 1 entree 2 side
หนึ่ง entry แล้วก็สอง side side ก็คือกับนั่นแหละ entry ก็คือให้เรียกว่าข้าวหรือเส้นอะไรก็ได้
นี่แล้วก็สั่งน้ำมาอันนึง แล้วก็มี fortune cookie ให้ด้วย เดี๋ยวค่อยมาแกะดูว่าเป็นยังไงเนาะ
มันหรือมันมีช้อนเหรอน้องขอวะ
นี่เป็น orange chicken ที่มันเป็นเขาเรียกว่า ตัวฮิตอะของร้านเนี้ยค่ะ
อร่อยมาก orange chicken
อร่อยจริง ข้าวเทียบกับบ้านเราก็คือแบบไก่หวานไก่สามรสไก่สามรส
ไก่หวาน อ่า
เพราะมันมีหวานหวานเปรี้ยวๆ
อ่า
ถือว่าให้เยอะนะใช่ปะ7 กว่า
อืมเยอะ พอท่อนใหญ่มาก
งั้นของไม่นัดบ้าง พี่นัท พี่นัทสั่งเป็นข้าว แล้วก็ orange chicken แล้วก็ผัก
บรอกโคลีกับ
นั่นเลยนะ
beef บรอกโคลี beef
อร่อยไหมคะ
อร่อย
<laughs> คุ้มไหมกับราคานี้
คุ้ม
ถูกและดีและเร็วมาก
สรุปก็คืออร่อยนะคะเพื่อนๆ Panda Express คือให้เยอะแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ และกิฟบอกเลยว่าเนี่ยอร่อยจนกิฟต้องซื้อซอสส้มเนี่ยกลับบ้านเลย เพราะว่าเจอเขาขายอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะกลับมาจะให้แม่ทำให้กินค่ะ <laughs>
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Citadel Outlet นะคะที่ LA อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็น Outlet ที่ใกล้ LA มากที่สุด แต่อาจจะยังไม่ใช่ใหญ่ที่สุดเนาะ มันก็จะมีแบรนด์ของอเมริกาหลักๆ แบบก็ Coach อะไรอย่างนี้ Ralph Lauren แล้วก็อะไรอย่าง Michael Kors Kate Spade blah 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 แต่ว่าจะไม่ค่อยมีแบบแบรนด์ยุโรปแบบ Prada Gucci อย่างเงี้ยมันจะอยู่อีก outlet หนึ่งชื่ออะไรนะ ชื่อ Cabazon ใช่ไหมอันนั้นจะอยู่ Cabazon Outlet นะคะ ก็เดินเดินไป คนอื่นไปไหนเราไม่รู้อะ
แต่ว่าช็อปที่เนี่ยเขาค่อนข้างน้อยนะคะ นี่เท่าที่ถามเพื่อนที่อยู่ที่เนี่ยเขาแนะนำว่าถ้ามีเวลานะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปที่ Cabazon Outlet ก็ได้ค่ะ ที่นั่นเนี่ยก็จะมีช็อปที่เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าข้อเสียคืออาจจะอยู่ไกลตัวเมือง LA สักนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็ไปที่นั่นก็ได้ แต่ว่าถ้าใครเวลาน้อยก็มาที่ Citadel Outlet ก็โอเคค่ะ ส่วนใหญ่มาอเมริกากันสาวๆก็อยากดูโค้ชเนาะ
ดูกระเป๋า
กิฟเลยพามาดูช็อป Outlet ของโค้ชละกันค่ะว่าที่นี่เขาเป็นยังไง
พามาดูราคา
หน้าตาเป็นยังไงมีอะไรบ้าง แล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
ใหญ่แค่ไหนค่ะ
อืมราคา อันนี้78
ไหน 78แล้วก็ลด50%อีก
สีนั้นสวย
หืม
เนี่ยตรงนั้น เอาราคาให้เขาดูเหรอ
ใช่ไม่เห็นมีราคาเลย เว้ อ๋ออยู่นี่378
เจ๊378
ลด60%
อืม อืม
Coach Outlet ที่นี่ใหญ่มากเลยนะคะ มีถึง2ชั้นเลย ขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่า เสียดายค่ะ มา Outlet รอบนี้กิฟไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่สาวกิฟนี่ได้กันเต็มเลยนะคะ รวมถึงแม่นะ แม่คือไม่ได้มาด้วยนะ อยู่ที่เมืองไทยยังแบบวิดีโอคอลมาซื้อจากทางไกลนะคะ ช้อปปิ้งกันเหนื่อยก็หิวแล้วค่ะ วันนี้เรามากินมื้อเย็นที่ Kazunori นะคะ เป็นร้าน Sushi Handroll ค่ะ เนี่ยเราก็จะนั่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์อย่างนี้เลย ก็คล้ายๆกับโอมากาเสะบ้านเราแต่เป็นในลักษณะของ Sushi Handroll แบบนี้นะคะสำหรับกิฟกิฟก็ถือว่า so so เนาะ ไม่ได้ว้าวอะไรมากมาย เพราะว่าตัวเนื้อข้างในเนี่ยเขาทำเป็นแบบสับ ไม่ได้แบบเป็นชิ้นโตๆนะคะ
เก่าแล้ว
เรามาลองชิม randy's Donuts กันนะคะ เขาว่าเป็นโดนัทที่อร่อยใครมา LA ต้องมาลองกินเนาะ ก็จะมาลองชิมเหมือนกันค่ะ ว่าจะอร่อยสมชื่ออย่างที่เขาบอกหรือเปล่า แต่อันนี้รีวิวส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ คือกิ๊บเฉยๆ ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่ากิ๊บเป็นคนที่ไม่ได้กินหวานนะคะ แต่ว่าโดนัทที่นี่คือหวานมาก ถ้าใครชอบกินหวานก็อาจจะชอบก็ได้นะคะ ปิดท้ายค่ำคืนนี้ที่ Santa Monica ค่ะเพื่อนๆ กิ๊บก็มาตอนกลางคืนแล้วเนาะ แต่ทำไมกิ๊บรู้สึกว่าบรรยากาศเงียบเหงากว่าที่คิดเอาไว้ ไม่แน่ใจว่าเพราะโควิดหรือว่าแบบ ร้านค้าตอนกลางคืนหรอ อาจจะไม่เหมือนตอนกลางวันหรือเปล่า อันนี้กิ๊บไม่ทราบนะคะ ก็มาเดินดูเอาบรรยากาศมาเช็คอินแลนด์มาร์กเนี่ยแหละ ก็เลยไม่ได้ใช้เวลาอะไรที่นี่มาก อ้อ ที่สำคัญคือพวกเครื่องเล่นต่างๆ คือเขาปิดค่ะเพื่อนๆทุกคน คือ ไม่ได้ให้เล่นเนาะณตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าโควิดหรือตอนกลางคืน EP ถัดไปเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปที่ SeaWorld ที่เมืองซานดิเอโกกันค่ะ เป็นอีกที่หนึ่งที่กิ๊บชอบมาก ห้ามพลาดเลยนะคะ รอติดตามกันได้เลยในคลิปหน้า
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง GiftPanitta ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย